สูตรกินอาหารลดน้ำหนัก ลดพุงเร่งด่วน สิบ กิโล แบบไม่ต้องใช้ยา แล้วกินสูตรนี้จะช่วยชะลอวัย ลดคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือด แบบง่ายๆ ไม่ทรมาน ไม่ต้องออกกำลังกายมาก อยากลดพุงเร็วๆ ลดไตรกลีเซอไรด์แล้วลดน้ำหนัก สิบ กิโล ข้อที่ หนึ่ง ฝึกกินรวบมื้อ ไม่ต้องกิน สาม มื้อก็ได้ อาจจะรวบมื้อเช้า มื้อกลางวันมาเป็นมื้อสาย สัก สิบเอ็ด โมง แล้วมื้อเย็นนะครับ เราก็กินให้เร็วนิดนึงนะครับ หรือว่าฝึกทำ ไอ เอฟ ซึ่งผมมี วี ไอ พี Club เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มเรียนนักเรียน วี ไอ พี ที่ผมสอนเรื่อง ไอ เอฟ แบบเจาะลึก รวมถึงกินยังไงทำ ไอ เอฟ ยังไง ให้ไม่ใช่แค่ผอมแต่หน้าเด็กด้วย ไปขอรายละเอียดรีวิวได้พิมพ์ว่ารีวิว ใครยังไม่มีสูตรอาหารลดไขมันของโมกนะครับ พิมพ์ว่ามื้อเช้านะครับ หรือพิมพ์ว่ามื้อเย็น หรือพิมพ์ว่าสูตรลดไขมันก็ได้ ข้อที่สองครับ ถ้าใครอยากจะลดไขมัน ลดพุง ลดไตรกลีเซอไรด์ลดน้ำหนัก สิบ กิโลเร็วๆ ให้ทำสิ่งนี้ครับ คือลดการเติมน้ำตาล ลดการเติมน้ำเชื่อม น้ำหวาน เชื่อไหมครับ ถ้าเพื่อนๆทำสิ่งนี้ได้ก็คือลดการเติมน้ำตาล น้ำเชื่อม น้ำผึ้ง นมข้น แค่นี้ไตรกลีเซอไรด์จะลงเร็วมาก ไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันในเลือด โดยเฉพาะที่พุงนะครับ มันมาจากน้ำตาลนะ ไตรกลีเซอไรด์ไม่ใช่ไขมันที่มาจากไขมัน มันคือไขมันที่มาจากน้ำตาล ดังนั้นข้อที่สอง ลดการเติมน้ำตาลลง แล้วท่านจะผอมแบบโคตรเร็ว และน่าจะเด็กลงด้วย หรือถ้าใครเป็นเบาหวานแนะนำไปดูสูตรเบาหวานหมอโอ๊คพิมพ์ว่าเบาหวาน แล้วถ้าใครเป็นเบาหวานรีบไปหาผักเชียงดาผัดไข่มากิน หรือเชียงดาสกัดนะครับมากิน ขอดูสูตรได้พิมพ์ว่าเชียงดานะครับ ข้อที่สาม สูตรกินอาหารลดพุงเร่งด่วน สิบ กิโล ลดไตรกลีเซอไรด์ลดไขมันในเลือดง่ายๆ ไวๆ เร็วๆ ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก คือการกินช็อกโกแลตเมเปิลซิรัปนะครับ หรือว่าน้ำเชื่อมนะครับ หรือว่าจะเป็นอาหารกระป๋อง หรือว่าผลไม้เชื่อมนะครับที่อยู่ในกระป๋องไตรกลีเซอไรด์ไขมันที่พุงเพื่อนๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากไขมันอย่างเดียว กินไขมันกินอะโวคาโดไม่ได้ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูง แต่กินช็อกโกแลตน้ำหวานน้ำตาล sprinkling all this syrup all these added sugar all these refined carbohydrate is what increases your triglyceride กินช็อกโกแลตชิพหรือว่าน้ำตาลข้างหลังผมเนี่ยแหละทำให้ไตรกลีเซอไรด์ท่านสูงนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบนมข้น น้ำผึ้งช็อกโกแลต เปลี่ยนใหม่ไปกินผลไม้สูตรโมใครยังไม่รู้สูตรพิมพ์ว่าผลไม้ ทีนี้ข้อที่สี่ครับ ลดไขมันเร่งด่วน สิบ กิโล และลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดแบบไม่ใช้ยา ให้ทำข้อนี้เพิ่มคือ ลดการดื่มน้ำผลไม้ ถามว่าดื่มน้ำผลไม้แล้วมันจะอ้วนตายไหม ผมก็บอกว่าถ้าเราดื่มแค่จิบเดียวไม่เป็นไรนะครับ มันอยู่ที่โดสด้วยนะครับ ถ้าท่านอ้วนมีพุงแล้วท่านอยากจะลดน้ำหนัก สิบ กิโลแบบเร็วๆ ที่คุณต้องตัดการดื่มน้ำผลไม้แบบนี้ออกไปก่อน แต่ถ้าเกิดจะไปเที่ยวแล้วดื่มแบบจิบสองจิบได้ไหมโอเค แต่ถ้าเกิดคุณจะดื่มวันละแก้ว สอง แก้วทุกวัน that's not okay นะผมไม่แนะนำแล้วคุณก็จะไม่ผอมเร็ว เพราะไขมันไตรกลีเซอไรด์ครับเพื่อนๆครับ มาจากน้ำตาล แล้วน้ำตาลที่โคตรแย่แบบแย่สุดๆ ที่เป็นยาพิษ แล้วผมอยากจะใช้คำว่าเป็นยาเสพติดไฮไลท์คำนี้นะครับ น้ำตาลฟรุกโตสคือยาเสพติดที่ถูกกฎหมาย อันนี้ผมพูดถึงฟรุกโตสแบบ High Fructose Corn Syrup น้ำตาลฟรุกโตสที่มนุษย์ดัดแปลง ซึ่งน้ำผลไม้หลายเจ้านะครับใส่ ดังนั้นถ้าท่านอ้วนเป็นไขมันในเลือดสูงไตรกลีเซอไรด์สูง เพื่อนๆลดเลยน้ำผลไม้นะครับ เปลี่ยนมาดื่มน้ำมะนาว แต่ให้ดื่มหลัง fasting ผสมกับน้ำดื่มก่อนมื้อแรกเป็นสูตรสูตรหนึ่งนะครับที่ผมสรุปไว้ในไลฟ์ดื่มน้ำนะครับ แล้วก็ชาเขียวอยากลดไขมันเร็วๆ ลดน้ำตาล แล้วก็อยากกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วย ดื่มชาเขียวออร์แกนิกสูตรหมอโอ๊คใครยังไม่รู้พิมพ์ว่าชาเขียว หรือใครแบบดื่มไม่ได้ไม่ชอบรสขมนะครับ ผมมีเขาเรียกว่าเป็นทางเลือก แต่ต้องไปเลือกที่มันเป็นธรรมชาติก่อนนะ ก็คือสาร อี จี ซี จี สกัดเป็นเม็ด อันนี้ผมก็กินเอง แต่ไม่ใช่ยาลดไขมัน ไม่ใช่ทางลัด แต่ว่าสำหรับใครที่ดื่มชาเขียวไม่ได้ หรือหาไม่ได้ แล้วอยากได้ตัวเสริมเล็กน้อยนะครับ ก็คือ อี จี ซี จี สกัดดีมากๆ ขอดูสูตรจากทีมงานหมอโอ๊คใน inbox ได้นะครับ พิมพ์ว่าชาเขียว ข้อที่ ห้า ลดพุง สิบ กิโล ลดไตรกลีเซอไรด์ลดไขมันเลวในเลือดไวๆ เร่งด่วน ไม่ใช้ยา ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก แค่ปรับเรื่องน้ำมัน น้ำมันที่ท่านกินสำคัญมาก ถ้าเพื่อนๆอยากจะผอมเร็ว แล้วลดไขมันอักเสบในเลือด พยายามไม่ปรุงอาหารด้วยน้ำมัน ใช้น้ำมันสูตรหมอโอ๊คก็คือไม่ใช้ หรือสเปรย์น้ำมันพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะต้องกินน้ำมันจริงๆ อาจจะกินเสริมเพียงบางชนิดนะครับ อย่างเช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันปลาที่มีโอเมก้าสามสูง หรืออันที่สามนะครับที่ผมกินเป็นประจำก็คือน้ำมันกุ้งคริลที่มีแอสตาแซนทินแล้วจับมาจากแหล่งที่ไม่ปนเปื้อน อันนี้ถ้าใครอยากจะบำรุงเรื่องสมองผิวพรรณ เพราะว่าน้ำมันกุ้งคริลเนี่ยเขามีทั้งโอเมก้าสามแล้วก็แอสตาแซนทิน ขอดูสูตรได้พิมพ์ว่ากุ้งนะครับ แล้วก็ให้เลี่ยงใช้ให้น้อยเลยน้ำมันทำอาหาร ข้อที่ หก ถ้าอยากลดไขมันลดพุงเร็วๆ แบบไม่ต้องกินยาไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆ ให้ทำตามนี้นะครับ คือลดการกินเส้นไตรกลีเซอไรด์มาจากคาร์โบไฮเดรตมาจากเส้นนะครับ มาจากข้าว แล้วเปลี่ยนเป็นถ้าอยากผอมเร็วๆ กินอาหารที่กากใยสูง วิตามินดีสูงที่ผมสอนเสมอนะครับ ก็คือเห็ดขาวหลากชนิดอย่างเช่นนี่นะครับพวกนี้ได้หมดเลย มื้อเย็นใครติดแป้งหนักเส้นลองเอาเห็ดไปสับยำฝอย ต้มแกงผัดแบบไร้น้ำมัน ทุกชนิดเลย เอาชนิดที่เพื่อนๆชอบ ลดข้าวลงครึ่งหนึ่งเพิ่มเห็ดสองเท่า แล้วท่านจะผอมเร็วแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ เห็ดเนี่ยเขาแคลอรี่ต่ำมาก มีแต่กากใยแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินดี ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะลดพุงลดความดันนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องขับถ่าย ใครท้องผูก ใคร ขับถ่ายไม่ดี ใครแบบ สามสี่ วันอึทีนึงนะครับ กินเห็ดมากกว่าข้าว หรือกินเห็ดแทนข้าวไปเลยในมื้อเย็น แล้วคุณจะผอมแบบเร็วสุดๆ เนื่องจากคุณจะได้กากใย ได้เบต้ากลูแคน แล้วก็ได้วิตามินดี ข้อที่ เจ็ด ลดพุง สิบ กิโล ลดไขมันในเลือด โดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์แบบไม่ต้องใช้ยาและไม่ต้องออกกำลังกายหนัก ถ้าคุณดื่มกาแฟสำเร็จรูปแบบข้างหลังผม แทบจะทุกแบรนด์เลยที่ใส่ครีมเทียม กาแฟ ทรี in วัน อันตรายมาก อันนี้มันคือถุงใหญ่ทั้งหมดนะครับ คือมี ยี่สิบสอง ถุงนะครับ พลังงานน้ำตาลทั้งหมด สองร้อยหกสิบสี่ นะเพื่อนๆเห็นไหม คือถุงหนึ่งเนี่ยน้ำตาล สิบสองถึงสิบสาม กรัมนะครับ น้ำตาลประมาณ สามถึงสี่ ช้อนชา ไขมันอีกประมาณ สองจุดห้า กรัม แล้วพลังงานอีกเพียบเลยนะครับ ตอนหนึ่งซองเล็กนะ นี่หมอคำนวณมาให้แล้วตอนหนึ่งซองเล็ก ให้เลิก ทรี in วัน ไม่เอานะครับ ทรี in วัน นี่คือสุดยอดของสารไม่ดีเปลี่ยนใหม่นะครับ ไปดื่มชาเขียว หรือกินกาแฟสูตรโมก็คือกาแฟธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆพิมพ์ว่ากาแฟนะครับ ชาเขียวดีนะครับ ชาเขียวสกัด อี จี ซี จี สกัดดีมาก เชียงดา ผักเชียงดาสกัดดีมาก ไปขอดูสูตรกับทีมงานหมอในแชท inbox ได้ พิมพ์ว่าชาเขียวนะครับ หรือพิมพ์ว่าเชียงดา ชาเขียว ชาเชียงดา สองอันนี้ดื่มแทนกาแฟ ทรี in วัน แล้วท่านจะพุงลงเร็ว ไขมันในเลือดลงเร็ว ไตรกลีเซอไรด์ลงเร็ว สูตรหมอคือกินอาหารธรรมชาติให้เป็นยานะครับ ข้อสุดท้ายสำหรับใครที่ความดันสูงด้วยนะครับ แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์สูง ไขมันในเลือดสูงนะครับ แล้วก็ติดกินขนม นอนไม่หลับ ขับถ่ายไม่ดี อยากผอมเร็ว อยากพุงยุบ แต่ติดขนม ติดกรุบกรอบ ทำยังไงดี ให้กินนะครับ สิ่งนี้คือธัญพืชธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นข้าวโอ๊ต ออร์แกนิก เมล็ดฟักทองนะครับ หรือว่าเมล็ดทานตะวัน ไม่ใช่ซีเรียล กินซีเรียล กินกราโนล่า ไตรกลีเซอไรด์ไม่ลงนะครับ ไตรกลีเซอไรด์จะยิ่งสูงกว่าเดิม แต่ให้ท่านหาเมล็ดฟักทอง ทานตะวัน เมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์ หรือถ้าอยากกินขนมจริงๆ ทำยังไงหมอติดช็อกโกแลตมาก ก็กินช็อกโกแลตได้นะครับ แต่ให้เลือกสูตรของผมแบบนี้ก็คือขอแบบเข้มๆ แปดสิบห้า เก้าสิบ เพราะอะไรกินแมกนีเซียมจากดาร์กช็อกโกแลต หรือจากทานตะวัน จากเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน หรือว่าจากพวกธัญพืชทำให้เราผอมนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเขามีในเรื่องของไขมันดีนะครับ ไขมันดีแล้วก็มีกากใย กินกากใยมากขึ้น กินไขมันดีมากขึ้น กินสารพฤกษาเคมีจากพืชมากขึ้น ก่อนที่เราจะไปกินอาหารเสริม กินสิ่งที่ผมบอกก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไตดี ไตไม่ได้มีปัญหา แล้วความดันสูง แล้วนอนไม่หลับ แล้วก็เป็นเบาหวาน อินซูลินทำงานไม่ดี ขับถ่ายยาก ผมแนะนำว่าลองเสริมแมกนีเซียมดูนะครับ คุณอาจจะขาดแมกนีเซียมอยู่ แมกนีเซียมเป็นเกลือแร่ลับที่หลายคนไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก เขาเป็นโคเอนไซม์ของปฏิกิริยาเป็นหลายร้อยปฏิกิริยาในร่างกาย แล้วหลายคนที่นอนไม่หลับ อย่างแม่หมอเองที่นอนไม่หลับ ผมให้กินแมกนีเซียมจากธัญพืชก่อน ถ้ากินไม่พอผมก็ให้เขาเสริม แล้วก็ใส่แว่นนะครับ แว่นกรองแสงสีฟ้า แล้วเขาก็นอนหลับดีขึ้นมากเลย ใคร อยากดูสูตรแมกนีเซียม bisglycinate chelate พิมพ์ว่าแมกนีเซียม แล้วถ้าเกิดใครนอนไม่หลับอีก ผมเสริมอีกอันหนึ่งคือไปหาแว่นนะครับ แว่นสีเหลืองๆตัดแสงสีฟ้า ใครอยากได้แว่นตานะครับ หรือใครอยากได้เซ็ตโปรโมชั่นเซ็ตนอนหลับนะครับ พิมพ์ว่าแว่นตา อีกตัวหนึ่งที่ช่วยคือรากโสมอินเดียสกัดนะเพื่อนๆครับ ใครที่แบบนอนไม่ดีตื่นมาแล้วเหนื่อย ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเครียดง่ายนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อเกร็งกระตุกแมกนีเซียม รากโสมอินเดีย แล้วก็ใส่แว่นตัดแสงสีฟ้าก่อน สักหลังพระอาทิตย์ตกเพื่อนจะนอนดีขึ้น เมื่อไหร่ที่ท่านนอนดีขึ้นพุงก็จะยุบเร็ว แปด ข้อนี้ถ้าคุณทำได้ทุกข้อเลยผมเชื่อว่าคุณไม่ต้องไปพึ่งยาเคมีนะแล้วผมก็เสริมให้อีกอันหนึ่งก็คือไปออกกำลังกายนิดนึง ออกกำลังกายในที่นี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆเพิ่มกล้ามเนื้อนะ ไปยกเวทเบาๆ ไป squat ไปวิดพื้น ไปอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆทำได้ แล้วก็ฝึกทำ ไอ เอฟ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า ไอ เอฟ ทำยังไง ใครอยากเรียนลงลึกๆ แบบง่ายๆ แบบสนุกแล้วก็แบบมีการบ้านนะครับ แนะนำว่าให้มาจอยกัน จอยหมกใน วี ไอ พี Club ไอ เอฟ Master Class สิบเอ็ด เคล็ดลับ ไอ เอฟ ลดไขมันและชะลอวัยไม่โยโย่ และที่สำคัญสามารถสอบถามปรึกษากับหมอโอ๊คได้นะครับ พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ อยากกินผักเชียงดานะครับ แต่กินยาเบาหวาน สอง เม็ดนะครับ จะทำน้ำตาลตกไหม โอ้ไม่ตกครับ เพราะว่าเชียงดาเนี่ยมันเหมือนเป็นผัก มันเหมือนว่าเรากินผัก ดังนั้นเราสามารถกินกับยาเบาหวานได้ แต่เชียงดาของหมอโอ๊คมันแค่อัดเม็ดเฉยๆนะครับ พิมพ์ว่าเชียงดานะครับ ถ้าใครที่เป็นเบาหวานเนาะ ก็ให้กินเชียงดาพร้อมอาหารนะครับ ทุกมื้อเลย หนึ่งถึงสอง เม็ด เป็นหลังก็ได้ เป็นพร้อมก็ได้นะครับเนาะผมแนะนำเป็นหลังดีกว่า เพราะตามงานวิจัยคือกินหลัง ก็คือกินอาหารเสร็จปุ๊บ กินเชียงดาทันทีได้เลยนะครับ กินวิตามิน ดี สาม เค สอง ของคุณหมอโอ๊ครู้สึกอารมณ์ดีขึ้นนะครับ โอ้โห ใช่ครับ เพราะวิตามินดีเนี่ยมันมีการตอบสนองต่อแทบจะทุกเซลล์ในร่างกายนะครับ ใครอยากได้วิตามิน ดี สาม เค สอง liposomal ที่หมอกินเอง ครอบครัวหมอกินพิมพ์ว่า ดี เค นะครับ ค่าวิตามินดีในเลือด แปดจุดแปด อันตรายไหม โอ้โห อันนี้คืออันตรายมาก ค่าวิตามินดี สาม นะครับ ควรจะมากกว่า สี่สิบ ถ้าปกติคือ สามสิบ แต่ปกติแบบไม่ดี ถ้าปกติแบบดีคือ ห้าสิบ หกสิบ โอเค เพราะต่ำไปเนี่ยเรามีอาการได้สารพัด ใครอยากดูสูตรวิตามิน ดี สาม และต้องมี เค สอง ด้วย เค สอง เนี่ยเขาจะช่วยเอาแคลเซียมกลับไปเก็บในกระดูกนะครับ ดังนั้นใครที่กระดูกพรุนกินแคลเซียมอย่างเดียวไม่ดีนะ ต้องมี เค สอง ด้วย แล้วแคลเซียมเนี่ยโมกแนะนำให้กินฟอร์มที่ไม่ใช่คาร์บอเนต ใครกินแคลเซียมคาร์บอเนตเปลี่ยนใหม่นะครับ ไปเป็นกินแคลเซียมที่มาจากธรรมชาตินะครับโมกจะเน้นกินอาหารให้เป็นยา อย่างเช่นงาขาว ปลาข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับโมกให้คุณแม่กินแคลเซียมออร์แกนิกสกัดจากเปลือกไข่นะครับ ใครอยากได้สูตรนี้ก็พิมพ์ว่าแคลเซียมแล้วทักทีมงานโมกใน inbox ได้นะครับ โอ้โห มีเพื่อนบอกว่ากินแมกนีเซียมของโมกแล้วนอนหลับดีขึ้นด้วย สุดยอด ใครนอนหลับยากลองเพิ่มแมกนีเซียมสูตรโมกนะครับ พิมพ์ว่าแมกนีเซียม เรียนทำตามที่คุณหมอใน สาม อาทิตย์นะครับ ความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ เหลือ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบเจ็ด โอ้โห คือเป็นปกติเลยนะครับ ไขมันจาก สามร้อยสิบเก้า ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ แปด โอ้โหนะไทรอยด์เป็นพิษหายอยู่ในระดับปกติ น้ำหนักลดลงไป สิบ ปอนด์หรือประมาณ ห้า กิโลนะครับ ขอบคุณคุณหมอมาก ๆ ที่ให้คำแนะนำและความรู้ยินดีมาก ๆ เลยนะครับทำ ไอ เอฟ ทานอาหารตามสูตรหมอโอ๊คสองเดือน ลดไป สิบ กิโล โอ้โห ค่าน้ำตาลลดจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหลือ เก้าสิบห้า โอ้โห หายจากเบาหวานเลยเห็นไหมครับ เบาหวานชนิดที่ สอง หายได้ หมอโอ๊คช่วยให้คนไทยหายจากโรคเรื้อรังแบบไม่ใช้ยาทำตามคุณหมอนะครับ น้ำหนักลงมา สาม กิโลแล้วนะครับ จาก ห้าสิบสี่เหลือ ห้าสิบเอ็ด เยี่ยมเลย ความดันสูงกินวิตามิน ดี สาม เค สอง ของหมอโอ๊คแล้วความดันดีขึ้น ความดันสูงกิน fish oil ได้ไหม คือคือ fish oil เนี่ยมันปนเปื้อนเยอะนะครับ ผมจึงเลือก krill oil ก็คือน้ำมันกุ้ง Fish oil กินได้ถ้ามัน high grade เข้าคอร์สกับคุณหมอโอ๊คนะครับ ตอนนี้ ห้า วันนะครับ ลดไป หนึ่งจุดสาม กิโลแล้วนะครับ ว้าว เยี่ยม ขอดูรีวิวนะครับ หรือว่าเข้ามาจอยกันใน วี ไอ พี Club ได้นะครับ พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับ มีน้ำตาลในเลือดสูง ควรทานอะไรดีนะครับหนึ่งเลยคือควรไปปรับตามหลักสูตรของหมอก่อนนะครับทำ ไอ เอฟ กินอาหารตามสูตรหมอก่อน แล้วก็สิ่งที่ต้องเพิ่มคือไปตรวจวิตามินดีก่อนต่ำไหม ถ้าต่ำก็กินวิตามิน ดี สาม เพิ่มนะครับ พิมพ์ว่า ดี เค นะครับ แต่ถ้าเกิดไปตรวจวิตามิน ดี สาม มาแล้ว ระดับมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เราก็อาจจะกินแค่วันเว้นวัน กินเพื่อ maintain ซึ่งหมอแนะนำว่าให้กินที่มันมี เค สอง ด้วยนะครับ เพราะว่า เค สอง จะต้องทำงานช่วยวิตามิน ดี สาม ในการเอาแคลเซียมนะครับไปเก็บในกระดูกอาจจะช่วยชะลอกระดูกคุณได้ ถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายควบคู่นะครับ โอเค วันนี้หมอลาเพื่อนไปก่อนนะครับ คุณนายราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย